ท่างามดีกว่าครับท่างาม
ท่างาม
อ๋อสิงห์บุรีครับอาจารย์นะครับ
ท่างามมาเลย
โอ้เขาขึ้นชื่อหลายเรื่องนะ
เขาเตรียมตัวแล้ว
อ๋อสวัสดีครับผอครับเป็นไงครับท่างามเขาใช้กลไกการจัดการทำงานในพื้นที่ยังไงครับ
ครับผม ก็คือกลไกในการทำงานในพื้นที่นะครับ ก็เป็นกลไกของคณะทำงานเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยใช้ชื่อว่าสานเสวนา Banana Solution
อ๋อ
ก็คือแนวคิดของท่างามครับ ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆ กล้วยๆโดยการใช้ทุนสังคม
อ๋อครับบานาน่าคือง่ายๆ
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อครับ
ก็จะเป็นแนวคิดเรื่องของการจัดการเนาะซึ่งจริงๆแล้วครับของเราเนี่ยมันมีกลไกในการขับเคลื่อนงานหลายส่วนแล้วตั้งแต่เรื่องตั้งแต่เป็นสจค
ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็มาเป็นศูนย์เชี่ยวชาญ
โอ
นะครับซึ่ง้ในส่วนของแนวคิดของเราอะครับก็เรื่อง
ครับ
Banana Solution แล้วก็ใช้เรื่องของการสานเสวนาก็คือเวทีพูดคุยอะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการจัดการเนี่ยมันจะมีพวกหลายกลุ่มองค์กรในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆร่วมกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยบางทีอะมันอาจจะแบบมีจอยที่จะเชื่อมต่อกันให้เกิดกระบวนการทำงานบูรณาการร่วมกันให้เป็นระบบอะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของท่างาม
อ่าครับ น่าน่าสนใจ
แล้วก็เรื่องเด่นของเราก็มีประมาณ สี่ เรื่องครับจากการทำงานกับ
ครับ
สุขภาวะมาตลอด สิบ ปีกว่าๆนะครับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ก็มีประมาณ สี่ เรื่องเด่นๆ ก็คือเรื่องของเรื่องแรกที่เป็นไฮไลท์เด็ดสุดก็คือเรื่องของผู้สูงอายุครับ
อ่าครับ
วันนี้ก็มีในส่วนของรูปธรรมที่เป็นเรื่องของ Day Care ด้วยที่เป็นแบบ
อ่า
ท้องถิ่นที่ไม่มีความพร้อมครับแต่อยากทำเรื่องของ Day Care แล้วก็เรื่องของการจัดสวัสดิการชุมชน มีกองทุนสวัสดิการชุมชน มีเรื่องของการทำระบบการจัดการขยะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจ
โอ้น่าสนใจทำ
ท่างามเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า
เยอะเลย
เป็นพื้นที่เจาะลึกให้กับการพัฒนานโยบายที่เกี่ยวข้องกับการนำแผนผู้สูงอายุแห่งชาติลงไปสู่การปฏิบัติได้จริงหรือไม่ได้จริง
ครับ อ๋อครับเออ
ซึ่งอันนี้เราพยายามที่จะทำข้อเสนอจากพื้นที่ ผ่านสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
ให้เป็นข้อเสนอกับรัฐบาลในการที่จะปรับเพื่อสนับสนุนให้ท้องถิ่นโดยเฉพาะยิ่งที่มีกลไกขับเคลื่อนลักษณะเช่นนี้เนี่ยทำงานเรื่องของผู้สูงอายุจนเกิดผลที่ดีได้ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ตัวอย่างให้กับเครือข่ายด้วยเป็นพื้นที่ที่จะฝึกเพื่อนให้สามารถแก้ปัญหาให้ปฏิบัติได้จริงได้ด้วย
โอ้ครับ ทำอะไรง่ายๆต้องไปที่ท่างาม
ที่นี่เขาทำง่ายทุกอย่างแล้วก็เกิดผลดีทุกอย่างด้วยค่ะ
<laughs> เหมือนกล้วยเลย ใช่ครับอ้าวครับผมขอบ
สถานการณ์สูงวัยในท่างามนะครับก็คือที่ท่างามเนี่ยนะครับมีประชากรผู้สูงอายุเนาะประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่อยู่จริงนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน เรามีทั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ เรามีทั้งในส่วนของ ชมรมผู้สูงอายุอยู่แล้ว ส่วนกลุ่มติดเตียงก็มีเรื่องของ แอล ที ซี เนาะเรื่องของ Long Term Care อยู่แล้ว แต่ปัญหาครับก็คือเรื่องของแกลบช่องว่างระหว่างคนที่มีปัญหาผู้สูงอายุก็คือเรื่องของกลุ่มติดบ้านนะครับเราก็เลยเกิด นวัตกรรมในการขับเคลื่อนกิจกรรมก็คือเรื่องของการทำศูนย์ส่งเสริมและฟื้นฟูผู้สูงวัยตำบลท่างาม ที่เรียกว่าท่างาม Day Care Service การทำงานนะครับก็ไม่มีอะไรยากถ้าเราลงมือทำนะครับซึ่งท่างามเนี่ยใช้แนวคิดคือ Banana Solution การแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆกล้วยๆในการใช้ทุนทางสังคม วันนี้ครับถ้าวันนี้เรามองเห็นทุนสังคมเนาะว่าเรามีคนดีคนเก่งคนสำคัญ รวมทั้งการใช้ข้อมูลให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วมาออกแบบแก้ไขเชื่อได้ว่าทุกท้องถิ่นทำได้ครับถ้ารอพร้อมไม่ได้ทำดังนั้นทำแบบไม่พร้อมเนี่ยแหละครับซึ่งเชื่อได้ว่าทำก่อนแล้วค่อยพัฒนาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ